กาชามันหมดวันที่10มันหมดวันสุดท้ายวันที่ 12 แล้วประมูลก็วันที่ 12
ฮัลโหลคุณตาเขาทำอะไรกันทำให้หนูยืนถือ
เงินไม่พอก็ไปเพิ่ม
หันหลังเลยหันหลังได้แล้ว
ใครจะเกิ ดชิงมาเกิดใครจะเกิดชิงมาเกิด
แล้ ว
ใครจะเกิดชิงมาเกิดมาจะเกิดเนวชิงเกิด
อ้าว หนูชนะหมาที่จะเกิดแล้วขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณที่พ่อสอนให้หนูชนะหมาตัวนั้นนะคะขอบคุณประสบการณ์ที่พ่อเคยสู้กับหมาตัวนั้นมาแล้วมาสอนหนูนะคะหนูเลยชนะในวันนี้
โอเค
พ่อน่ารักที่สุดเลย
นี่อวยพรอวยพรอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานก่อน
ขอให้โตไปหนูไม่เป็นแบบพ่อค่ะขอให้สุขภาพหนูแข็งแรงและครอบครัวหนูบริวารหนูขอให้แกงเอ็กดีทุกคนขอให้ทุกคนที่อยู่ขอบคุณทุกคนขอให้เคยคุยขู่ค่ะสวยคือขอแค่เลยพีมอยซับสีโพชา
พอแล้วลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคลูกไม่เป็นไรโอเคก็ ยังไงซะ ขอให้ หนู มีชีวิตอยู่รอดต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะโอเคไหมวันนี้เป็นวันเกิดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยป้ามีอะไรจะให้ด้วย
ใช่เหรอ
ใช่
เอ้ยมา
วันเกิด
หนูไม่ได้อยากเกิดหนูเกิดมาแล้วพ่อ หนูเกิดมาแล้วพ่อหนูไม่ได้อยากหนูยังไม่ได้สามคนไปแล้วพ่อหนูออกมาแล้วก็ให้หนูออกมา